สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำ ซอฟคุกกี้หรือคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ เนื้อนุ่มแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ความนุ่มเขาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นซอฟคุกกี้คุกกี้แบบนิ่มค่ะ จากนั้นค่ะเราไปเตรียมส่วนผสมกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้เลยนะคะ เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเตรียมเนยสดค่ะ ตัวนี้เป็นเนยสดจืด แปด ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องให้เขานิ่มก่อนค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีให้เขานิ่มนะคะ จากนั้นนะคะ หลังจากใส่เนยลงไปเรียบร้อยแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะเตรียมน้ำตาลทรายแดงค่ะ เจ็ด ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยห้า กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ สาม ช้อนโต๊ะหรือ สี่สิบห้า กรัมค่ะ และเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ในการคนส่วนผสมน้ำตาลกับเนยนะคะ ให้เขาพอเขาเข้ากันเล็กน้อยค่ะ พอเขาเข้ากันแล้วเราค่อยใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตีให้ส่วนผสมเขาผสมเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเราใส่ไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะคะจำนวนหนึ่งฟองค่ะ ทำการตอกไข่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาหรือ หนึ่ง กรัม ถ้าใครใช้เป็นเนยเค็มนะคะ เราไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตีให้ไข่เขาผสมกับตัวเนยเนยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราเตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ นี่นะคะ ตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์เราใช้ สิบสาม ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ เราใช้ครึ่งช้อนชาหรือประมาณ สอง กรัมค่ะ ทำการร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์และเบกกิ้งโซดาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ไม้พายในการคนส่วนผสมก่อนค่ะ เราจะไม่ได้ตีทันทีเลยนะคะ เพราะว่าตัวแป้งเขาจะฟุ้งกระจายค่ะ ค่อยๆใช้ไม้พายในการคนส่วนผสมก่อนนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้ว ประมาณนึง เราค่อยใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีให้ส่วนผสมเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ แปดสิบ กรัมค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ ถ้าชอบเยอะกว่านี้ก็สามารถเพิ่มปริมาณช็อกโกแลตชิพได้เลยค่ะ ตีให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีค่ะ นี่นะคะ พอส่วนผสมเขาเข้ากันดีแล้ว เขาจะมีความเหนียวข้นประมาณนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราเตรียม ที่สกู๊ปไอติมนะคะ ขนาด สามจุดห้า เซนนะคะ หรือถ้าใครไม่มีสกู๊ปไอติมแบบนี้เป็น เป็นช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ตักลงไปแล้วก็ ค่อยๆวางเขาลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยจนหมดเนื้อคุกกี้ของเราได้เลยค่ะ อันนี้เราให้ดูชัดๆนะคะว่าเนี่ยค่ะ เวลาบีบออกก็จะประมาณนี้คล้ายๆไอศครีมเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากเราตัก ใส่สกู๊ปไอติมจนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะพัก เขาไว้ในตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ช่องธรรมดาค่ะ พอครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เตาอบตัวนี้เราวอร์มเตาอบไว้ก่อนหน้านี้แล้ว สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็เปิดไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช้เวลาในการอบก็คือ สิบแปด นาทีค่ะ เราก็จะรอจนครบเวลาได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลาเราก็จะได้คุกกี้นิ่มแบบนี้เลยค่ะ เอาออกมาจากเตาร้อนๆตัวเขาจะนิ่มมากเลยนะคะ พักให้เขาเย็นสักเล็กน้อยก่อนเขาก็จะเซตตัวขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพสูตรนิ่มของเราค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ